เอาพอนะได้รถใหม่แล้ว มามาส้มรถใหม่ พอดีพาไปขับอยู่ได้ฝนตกพะนะ <laughs> โอ้ออกเลขทะเบียนบ่บักไอ้เจ็ดหก เจ็ดหก เจ็ดหกเจ็ดหกพอนะบ้านทะเบียน คุณแม่เขียวพอนะคุณยายน้อมพอนะบ้านเลขที่ตรงกันแน่นบ่ หกเจ็ดเอาบ่ต้องกลับมันออกมันถือแล้วบ่ถือตัวใดกับตัวหนึ่งล่ะ วันนี้ได้เงินแล้วบัดนี้ โอ้ โศกโศกมันมันตัวบัดนี้ เออโศกโศกมันมัน ทำงานทำการตัวโศกโศกมันมันพอนะ เจ็ดหกป้ายแดง โอ้ ไปข้างในแล้วคุณพ่อกับคุณแม่ จอดไปไอ้ใส่กล้วยได้เนาะกล้วยกล้วยหวานหวานได้เนาะ <laughs> ครับเอามานี่โซเฟอร์ใหม่เนี่ยมานี่โอ้โซเฟอร์ใหม่ออกป้ายแดงแล้ว กำลังฝึกวิชา <laughs> ขับครั้งแรกเลยนี่ตุเตียไปสอบใบขับขี่ไปแล้วโอ้มาตรฐานไว้เอาไปเจียมน้ำ อาจารย์เอติ
อันเนาะ
ครูบาน้อยเอาครูบาน้อยเจียมให้เราก็ดียันล่ะ
มันได้มันได้เจิมอยู่นี่
เด้
แม่นมันได้เจิม
โอ้ แต่ในฮอนเมอร์ติ
แม่น
มันจะไปเจียมหมอ
มัน
หัดอยู่เส้นบ้านดอนช้างติบนดอนสร้างไป เหล่าพลทองเอาเสี้ยนแล้วครับอาทิตย์เดียวก็ไปเบิ้นเบิ้นต่อ แต่ว่าหัดเขา นำ ซอยอยู่บ้านแห่งซอยปรับเสี้ยนมาเนี่ยอันนี้ถนนดี ถนนดีคนโอ้ย ตีเล็กปัญญาอยากได้ เลยว่าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าวะเนาะ ช่วงนี้ทำงานบ่ได้ อ๋อฝนตกตลอดแนว เลยมา ขับ รถว่าที่มาสอนบ่ได้สอนยากมันขับเป็นแล้วมีแต่นั่งเพิ่มเติมเป็นหมู่บนเอาไปอาลาดอาลาดเลยเอา จวดจัดจวดจัด
อยู่อั่นศูนย์เขามีแต่ มีแต่สีนี่เดี๋ยวเสมจอดอยู่ประมาณสี่ห้าคันอืม
เด้ มันขายดีดีสินี่
สีนี่มันนั่นมีแต่คนเอาสีนี่อยู่ในเมืองขอนแก่นนั่นมีเขาแต่สีนี่แหละ
เด้สียอด
กับสีขาว
สียอดนิยมอันนี้อยู่ประมาณหกสิบ ครับอยู่ประมาณหกสิบสียอดนิยม เอาสวัสดีครับผม